หนึ่งต้นไม้ขนุนต้นนี้ได้มาจากจังหวัดชายแดนพม่าจังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านร้างหมู่บ้านเก่าเป็นต้นไม้ยืนต้นตาย แล้วก็เขาสันนิษฐานว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นขนุนต้นนี้เป็นหมู่บ้านที่สมเด็จพระนเรศวรน่ะ เดินทัพผ่านก็บอกว่าเป็นหมู่บ้านเก่าที่พักทัพแล้วก็โยนขนุนเอาไว้ ก็เลย ไปได้ต้นขนุนมาก็มาสร้างเป็นองค์พระ ชื่อว่าหลวงพ่อหนุน หนุนทุกอย่างนั่นแหละ ทางที่ดี นะ หนุนโชคหนุนลาภหนุนบุญหนุนกุศลหนุนสุขภาพคิดอะไรได้อย่างนั้น เป็นธรรมชาตินะคุณโยม <laughs> คิดอะไรได้อย่างนั้นคิดดีได้ดีเลยคิดบาปก็เป็นบาปเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเข้าไปตรงนั้นต้องคิดดีๆวะเมวะอิโตทินังเป ตานังอุปกปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุ สังกัปปาจันโทปนารโสยถามานิโชติระโสยถา
พร้อมกันครับจะพร้อมกันนะครับ สาธุครับสาธุ ขอเชิญทุกผู้ไม่ได้นะครับเสื้อท่านทูตสวยมากนะครับแล้วก็ ภรรยานะครับคุณปุ๊กนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียนพณท่านชาตรี อัจนานนท์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ คณะกรรมการจัดงานวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมมีความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธานในงานบุญประเพณีสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทย จึงเป็นจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของไทยมาตั้งแต่โบราณกาลเพื่อสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ในวันเสาร์ที่ 23 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ณ สถานที่สวนสาธารณะ หน้าวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมทอดผ้าป่า ประกวดหนูน้อยเทพีสงกรานต์ จับฉลากการกุศล การแสดงเด็กๆ คณะไทยอีสาน คณะรากไทย คณะพลังใจสอภูยดานำโดยครูจูน ดาวเรืองเมืองย่าโม บรรเลงดนตรีไทยรวมพลังประชาชนชาวไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นต้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ทางคณะกรรมการวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ขอขอบพระคุณ พระณท่านชาตรีอัจนานนท์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ขอเรียนเชิญท่านได้กรุณากล่าวเปิดงานบุญประเพณีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2565 สืบต่อไป เรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง นางอัญชลีบุญมา เลขานุการมูลนิธิวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าประเพณีสงกรานต์เป็น ประเพณีประจำปีที่สำคัญของคนไทยทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ทุกคนนะที่ประเทศนี้ยังมีวัดไทย แล้วก็สำหรับวัดเนี่ยก็เป็น อยู่คู่บ้าน บ้านสนับสนุนวัด วัดเป็นที่พึ่งพาของบ้าน ก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สิ่งนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยที่อยู่กันไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างแดนนะครับผมเห็นว่า ประเพณีที่สำคัญเหล่านี้เราควรจะสืบสานรักษากันต่อไป สถานเอกอัครราชทูตเราได้ให้ความสำคัญของชุมชนคนไทยนะฮะเราก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็สนับสนุนงานต่างๆเพื่อให้ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนไม่เหงาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคี ในโอกาสนี้ผมขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าและวัดพุทธวิหารที่ให้โอกาสมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับและขอให้ท่านอย่าลืมนะครับเราสนุกสนานแต่ก็ ให้มีสติด้วยนะครับเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนะโควิดก็ยังอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทและให้ความระมัดระวัง สุดท้ายผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขนะครับความสำเร็จที่ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเมื่อทำสิ่งใดก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองแล้วก็มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผมขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและสมหวังทุกประการในการปีใหม่ของไทยทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านเอกอัครราชทูตได้ตัดริบบิ้นเปิดงานสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะคะ รายการต่อไปเป็นการแสดงของชุดราชไทยในเพลงไกรราชสำเริงนะคะ